ลงซาซา ตกไกลๆทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานปอประกาศิตจงโชคดีตาม ตรงนั้นไป ไปลูกว่า ไปได้นะฮะ อ่ะลุ้นกัน ลุ้นกันบึ้งกัน เบรกลูกเบรก โยกตีเรียบร้อย อ่ะมากหน่อยหลายโปรดติดตาม
โอเคครับครับ
ควันติดบางๆ ส่วนตัวมาฝากขาว
ปอประกาศิตนะครับ
ติดแดง
ล่มนิดหน่อย
ควันปลดแปดออกมาอีก จากฝาขาวมาหาฝาเท่าบางๆ ควันหนักโบท่านเหมือนท่าน นะเกินตัวเข้ามาควันที่ตลอดมาหาฝาขาว เขาหลังเมฆระบาด เอาออกมา ฝ่าเท้าก็น้อยๆ ควันติดตลอดท่าน อ่าเบิ่งเวลาน้ำเด้อคุณหนึ่งนาย บ่ได้ดอกคนพากมันต้องเห็นน้ำ ร้อยแปดสิบห้าพันไป เบาครับ อีกประมาณสองว่าจะขึ้นตัวของมีจุดดำนะครับจุดดำ หางหัวไปทางซ้ายหางทางขวา คอยลงคอยเคลื่อน มาฝ่า ขาวพื้นเดียวนะครับพี่น้องเห็นแนบดานที่ผ่าเท้าก่อนล้างนะครับอีกประมาณสามว่าครับ อีกประมาณสามวานะครับจากขึ้นตัวเขาหาฝ่าเท้า เท้าลายเงาแล้วมันมีช่องแดงๆสามร้อยพันไป คอยลงคอยเคลื่อนเข้ามาหาฝ่าเท้าผมแหลมๆท่าน เท้าแหลมๆก้อนเลี่ย แล้วมามีช่องขาว แล้วก็เท้าแหลมๆยาวๆ ก่อนที่สอง ก่อนที่สามแล้วก็มีเท้าขีดน้อยๆท่าน เท้าขีดน้อยๆปองบ้าดกพูดนี่มันจะเบียดต้นสะเดาสูงกี่ท่าน เคลื่อนตัวเข้าหาฝ่าเท้า
ได้ได้อีกสามสิบ
สามสิบผ่าน
ได้อีกสามสิบวิประมาณหกสิบ
พอทุกคนจะมาฝ่าเท้าเป็นชั้นเป็นชั้น เท้าแหลมๆน้อยๆงอๆแล้วก็ก้อนน้อยแหลม สี่สิบกระพานแล้ว ได้ช่องพอดีท่านเด้อนะครับให้พี่น้องสบายใจได้เลย นะครับเบียดต้นโยคะสูงลงมา ลดระดับ สุดท้ายตึมสามร้อยห้าสิบห้า
สามห้าห้า